อาทิตย์นี้พบกับการเปิดโปงความสัมพันธ์ลับๆระหว่างแจ็คแฟนฉันกับดาราสาวปริศนา
ชอบผมแต่ผมไม่บอกว่าเอ้ยเป็นเพื่อนดีกว่า
เขาพูดอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่เพราะพูดตอนหลังฉากไงแล้วก็แบบอย่าดีกว่าว่ะไม่เอาดีกว่า
ไม่เอานะเราหล่อเลือกได้นะแจ็คนะ
ไม่เราเราช่วงนี้ติดพ่อ
และลุ้นไปกับการเล่นเกมของหยาดทิพย์ที่ทำให้เหล่าซุปตาปวดหัวจนแทบกราบ
ฟันซี่ใหญ่ด้านในใช้บดเคี้ยวอาหารเรียกว่าฟันอะไร
เขี้ยวเขี้ยว
กราม การแสดงนะอย่าอธิบายเรื่องพร้อมแล้วเริ่ม
เป็นอันเนี้ยที่เขาเป็นแบบเพศที่สามแล้วเขาตีวอลเลย์บอลน่ะ
ไม่ใช่มึงอะมั่วกูถูกแล้ว ใครฆ่าใช่ไหม
อ๋อหอแต๋วแตก
อาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน ทางช่อง MONO29 หลังจบพรีเมียมบล็อกบัสเตอร์